สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 23 คุยกับผมกิตติพงศ์นะครับ ในเรื่องการลงทุนของเช้านี้ เรามาดูกันครับ ตัวเลขที่ประกาศออก PPI เมื่อวาน 6%ทำให้นักลงทุนบางคนหรือ hedge fund cautious ในการที่จะทำให้เงินเฟ้อยัง maintain อยู่ด้วย ปัญหาของ fuel ก็คือ ของการใช้น้ำมัน ที่ยังสูงขึ้นอยู่ขณะนี้ไม่ได้กดลงไปได้เลยอย่างที่โจไบเดนหรือทำเนียบขาวต้องการ ฉะนั้นนี่คือวิตกว่าเฟดในการ meeting เดือนหน้าเดือน มีนานั้นอาจจะต้องขึ้น 0.5 ไหม ได้มีการ short และ hold cash ดอลลาร์เลยสูงขึ้นมา 104 จะไม่ต้องแปลกใจนะครับ การอ่อนตัวของ regional ในเรื่องของ currency และดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น มันก็เป็นจังหวะครับที่บอกเงินจะสวิงไปสวิงมาระหว่าง commodity currency แล้วก็ equity แล้วก็บอลจะไม่แปลกใจเลยครับที่การ short bond กันหนักนึกถือในเงินสด เพราะตัวเลขต่างๆที่ยัง maintain อยู่และการที่เฟด กดเงินเฟ้อนั้นในการขึ้นดอกเบี้ยนั้น มันจะเกิด technical recession ในเรื่องของจะเป็น soft landing เข้าสู่ hard landing หรือไม่ แต่ยังไงซะที่ผมบอกเทียบ 2-3 กับเทียบ 2-1 ในเรื่องของ earning result ฉะนั้นมันอยู่ที่ inflation earning แล้วก็ rate ที่กำลังทะยานขึ้นอยู่นั้น maintain อยู่ เพราะจะต้องหยุดยั้งเงินเฟ้อ maintain ไป เพราะอัดเงินมาทั่วโลกมันท่วมอยู่ขณะนี้ และต่อให้เฟดดูดเงิน QT ออกไป inflation มันก็ยัง maintain และตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังจำอยู่ ท่ามกลางวิกฤตต่างๆ นี่คือมาตกลงวิเคราะห์การลงทุนให้ดี ฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกครับ นักลงทุนใหญ่ของอเมริกานั้นเริ่มไหลกลับไปจีนแน่ ดูอย่างฟอร์ดครับ ไปจับมือร่วมลงทุนกับ CATL ซึ่งสภาสูงเลยต้องมา question อีกละ เพราะเขาสกัดกั้นจีนไม่ให้ไปลงทุนในจีน จะจำเป็น Make in USA เหมือนกับสีจิ้นผิง Make in China 2025 นี่คือภาพรวมครับสงครามการค้า อย่าให้เป็นสงครามในเรื่องของจริง ๆ จังๆ เรื่องของสมรภูมิไต้หวัน ที่พวกสภาสูงสภาล่างขยันที่จะไปเยี่ยมทำให้เกิด tension ขึ้นได้แน่นอน มาดูตรงนี้เถอะครับ วันที่ 24 ใกล้เข้ามาละกุมภาจะตรงกับวันครบรอบที่ ปูตินไปยึดยูเครนในบางส่วนของดอนบัสทั้งหมด นี่คือภาพรวม ตะวันตกนั้นจะทำอย่างไร ในเมื่อปัญหายังไม่จบง่ายๆ น้ำมันภาคธุรกิจต่างๆ อาหาร sector agriculture แล้วก็ commodity ยังสูงอยู่ maintain ต่อให้กดยังไง sanction ยังไงก็ไม่มีผล เพราะไม่สามารถที่จะบีบได้ทุกอย่าง ในเมื่อ การค้าโลกเปลี่ยนแปลงจุดยุทธศาสตร์ อินเดีย จีน ตุรกี ก็เป็นผู้ขายทอดน้ำมันและวัตถุดิบต่างๆ จากรัสเซียให้กับยุโรปกินกำไรส่วนต่าง 3-40% ขณะที่อเมริกาขายให้กับยุโรปจำขึ้นสามารถทำลายเยอรมันฝรั่งเศสและอิตาลีที่เป็นโต้โผใหญ่ของ EU ลงได้นี่คือภาพรวมแล้วครับ เพียงพล้ำโดยยุโรปเท่านั้นเองที่กำลังล่มสลายแต่อเมริกานั้นรุ่งเรืองฉันไม่แปลกใจครับฟอร์ดเขาไปลงทุนสร้าง แบตเตอรี่ลิเธียมที่จะผลิตรถยนต์ EV แต่ก่อนมีแต่เทสลานะครับเทสลาก็ค่อย diversify แต่ฟอร์ดเจ้าแรกเข้าไปผมก็เชื่อว่าจะตามมาเรื่อย GM หรือแม้แต่เชฟรอนเพราะอุตสาหกรรม EV นั้นจีนนั้นมี demand สูง supply ต้องการเยอะมากที่สุดนี่คือภาพรวมของเชิงธุรกิจจะเติบโตฉะนั้น sector ที่จะแกร่งใน 10-20 ปีตรงนี้ไป มันเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV ครับทุกคนต้องร่วมมือเพราะจีนเป็นศักยภาพในการบริโภคสูงกว่าที่ไหนในโลกแน่นอนแม้แต่ญี่ปุ่นก็ต้องกลับมาผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมนะครับฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจในสงครามไมโครชิปเมื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากๆ demand supply chain มันก็ต้องการในกลุ่มของ sector เทคโนโลยี AI ทั้งหมดฉะนั้นจีนก็ต้องสร้างศักยภาพขึ้นมาเองผมถึงบอกว่าก่อให้ดีนี่คือภาพรวมของการลงทุน allocate เงินไหลบ่ามา emerging market ในจังหวะนี้คอนโซลในสิ้น Q1 ต่อด้วยสิ้น Q2 ที่จะเริ่มต้นนั้นจะเห็นภาพรวมชัดเจนในเรื่องอุตสาหกรรมต่างๆเพราะการที่ เปิดประเทศของประเทศจีนท่องเที่ยวเติบโตแกร่ง demand ต้องการเยอะเมื่อการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นก็ต้องสั่งซื้ออะไรครับแน่นอน mobile แล้วก็อุตสาหกรรมรถยนต์ใหม่ๆที่เข้ามาวิวัฒนาการทดแทน ESG ที่พลังงานทดแทน พลังงานบริสุทธิ์เกิดขึ้นถึง sector เหล่านี้ครับท่านต้องเปลี่ยนพอร์ตผมยังยืนยันว่าแนะนำให้ fund management ทั้งหลาย fund manager ต้องเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนใหม่อุตสาหกรรม sector ที่ core port เดิมๆ defensive คือกลุ่ม สันดาปน้ำมันและกลุ่มของ financial banking แน่นอนมันต้องมีและกลุ่มอุตสาหกรรมที่จะเติบโตแกร่งในรอบ 10-20 ปีก็คือ construction การก่อสร้าง build ต่างๆที่จะเริ่มพัฒนาขึ้นฉะนั้น sector ที่เกี่ยวข้องแหละครับและ sector ที่เริ่มต้นจริงๆคือ tourism service mind ทั้งหมดเติบโตเพราะการธุรกิจท่องเที่ยวต้องหวังเติบโตได้แน่นอนในอนาคต อย่างยั่งยืนภายใน 2-3 ปีให้กลับไปเกิดก่อนเกิดโควิดนี่คือภาพรวมฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ sector เหล่านี้และการ sanction ระหว่างจีนกับอเมริกาจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับจีนที่จะ sanction Lockheed Martin ผู้ผลิตรถยนต์ อุตสาหกรรมต่างๆในเรื่องของความมั่นคงอาวุธที่ขายให้กับไต้หวันนี่คือภาพรวมครับนี่คือ พวกของไซออนนิสแหละครับคือยิวผมเชื่อว่าอุตสาหกรรมที่เติบโตมาและทุกคนกำลังพุ่งเป้ามาจีนนั้นก็ต้องมา Southeast Asia ด้วยผมยังยืนยันว่า เจอและจังหวะให้ดีครับ consol earning ที่กำลังทยอยออกนั้น earning ที่จะเติบโตแกร่งมันหนีไม่พ้นละครับ คือ diversify มากลุ่ม healthcare แล้วก็กลุ่มของอุตสาหกรรม EV Mobile ทั้งหมดที่จะเติบโตต้องการชิปเซมิคอนดักเตอร์สูงมาก และการพัฒนาที่จะสูงขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ทั้งของจีน ทั้งของอินเดียที่เติบโต แล้วก็เวียดนามที่ทุกคนไหลเข้าไปลงทุนในแถบนั้น แล้วก็ต้องกลับมาใน Southeast Asia คือไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์นี่คือภาพรวมนะครับ ชัดเจนและยืนยันเลยครับ ท่านต้องปรับพอร์ตครับจะไม่ต้องแปลกใจครับสินเชื่อเก่าๆ ดูอย่างซิงเกอร์เขาจะไปไม่รอด เพราะอะไรครับ เพราะภาคครัวเรือนนั้นไม่มีแล้วครับหนี้สาธารณะมันยังมีสูงอยู่ และการรายจ่ายนั้นมันมีแต่รายรับสิครับไม่พอ ถึงทำให้กลุ่มสินเชื่อทั้งหมดโดนถล่มจากเมื่อวานผมถึงบอกแล้วว่าท่านเลือก diversify ให้ดี ความต้องการ demand สูงก็คือแหล่ง connection cloud port อินเทอร์เน็ต นี่คือสิ่งที่จะเติบโตและวัตถุดิบต่างๆ มีในภูมิภาคนี้เยอะมาก Direction ที่เข้ามาลงทุนมหาศาล อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าจะแทนสันดาปนี่คือภาพรวม ฉะนั้นเจ้าชาย Prince MBS เขาก็รู้เลยเลือกเข้ามาลงทุนในแถบนี้ ในคลังอาหาร ในเรื่องของ mobile ในเรื่องของ healthcare ในเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และพลังงานทดแทนบริสุทธิ์ sector ถึงเป็นเกาบีกีม GPSC แล้วก็ในอุตสาหกรรม EV ก็คือ EA ที่ร่วมลงทุนมากมายมหาศาล Diversify ออกไปในรอบด้านนี้ทั้งหมด และอุตสาหกรรมที่ต้องการ demand ผมยังยืนยันว่า Delta เปลี่ยนโครงสร้างแตกพา เติบโต EV ขายยิ่งมากยิ่งดี แท่นชาร์จก็จะเกิดขึ้นเยอะ เขาเป็นผู้ผลิตแท่นชาร์จไฟฟ้าให้กับกลุ่มปตทและจะต้องมีบริษัทอื่นมาร่วมเซ็นสัญญากับเดลต้าที่เป็นเจ้า Smart Idea แล้วจะตามมาด้วยของกลุ่มฮาน่าแน่นอน เก็บให้ดีครับ ผมยังยืนยันว่า recommend strong buy ในเรื่องของเดลต้าก่อนที่จะแตกพาในเดือนเมษา ผมเชื่อว่าแตกพายังไงซะ demand ของรายย่อยเข้ามา นี่คือภาพรวมของ logic ที่จะนำในการลงทุนได้ดีมากเลยครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมด กลุ่มไมโครชิป กลุ่ม AI เติบโตเทคโนโลยี ไม่นั้นวอร์เรน บัฟเฟตไม่เพิ่มพอร์ต Apple ขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ ขาย TSMC ออก TSMC เป็นผู้ผลิตชิปให้กับ Apple Diversify แต่จีนไม่สั่งซื้อเพราะ Contract นี่คือภาพรวม ฉะนั้นเลือกให้ดียังยืนยันว่าจีนจะผลิตและเกิน Take Over ในบริษัทรอบ region นี้ทั้งหมดแน่นอนไฮไลท์นะครับ ผมยังยืนยันว่าศึกษาดูแล้ว โอกาสของไทยที่จะถูก take นั้นจะเป็นเดลต้ากับฮาน่าแน่นอนในเรื่องของร่วมทุน นี่คือภาพรวม ฉันยืนยันว่าตลอดถึงสิ้นไตรมาสหนึ่งนี้ ก่อนที่จะขึ้น ไตรมาส 2 คือในเดือน 7 เมษาที่จะประชุมในการ diversify หุ้นออกมาจาก 1 บาทเหลือ 10 ตังค์จะเทรดกันด้วยหลัก100ขึ้นไป 200 300 ในอนาคตสูงมากสำหรับเดลต้า overweight เข้าไว้นะครับ SET Index ยังไงจะเห็นเดือนหน้า ยืนสง่าได้แน่ที่ 1,700 จุด โดย Advance โดย CPALL โดย Delta แล้วก็กลุ่ม Banking นี่คือภาพรวม และในครึ่งปีหลังที่เงินไหลบ่าเข้ามาลงทุนมากมายมหาศาล 1,750 1,800 จุด เจอกันแน่นอนครับ สวัสดีครับ